องหนึ่งปื๊ด
สวัสดีค่ะ จุ๋มเอสะดวกแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น บี นะคะ อยู่ในโซนของ Tops
อืม
Tops อะไรสักอย่างหนึ่งที่ใช้คูปองอ่ะเนี่ย Tops เนี้ยแลกมาห้าร้อยบาทเหลือ
อืม
เหลือร้อยสามสิบแปดบาท
<laughs> เออได้หลายอย่างอยู่นะ
ทั้งหมดห้าร้อยบาทนะ
อู้ได้หลายอย่างอยู่นี่
กินห้าบาทก็ได้ห้าร้อย
เหลือร้อยสามสิบแปดบาท มีอะไรบ้างอ่ะ
อืม
เมนูแรกข้าวซอย
กินข้าวซอยเป็นด้วยเหรอ
อันนี้เป็นข้าวซอยเนื้อที่ผัวอยากกิน
อืม
อืม
ข้าวซอยเนื้อ ต่อไปเป็นตำข้าวโพด
ตำข้าวโพด
ที่ผัวอยากกิน
โทษ ผมไม่อยากกินนะแมวไม่อยากกินแต่ว่าอ้าปากอ่า
อ่า
น้องดูใหญ่ละ
ถั่วกรอบกรุบกรับเลย
อร่อยอ่า
รสชาติดี สีสันสวยตำข้าวโพด
อ่าต่อไป
ต่อไปเป็นขนมจีนแม่รีวิว
อ่า
อืมขนมจีน
แม่กินอะไรไปขนมจีนอะไรแกงเขียวหวาน
เป็นเขียวหวาน
เนี่ย คนใต้อยากกินแกงเขียวหวานไก่
อืม
อืม
กินตั้งนานแล้วเนี่ยยังไม่หมดเลย
<laughs> แกกินรอ
เดี๋ยวเอื้อยไปเรื่อยๆ
แกกินรออยู่
กินเรื่อย
อ่ะ นี่อะไร ต้มเล้ง
อืม
ๆต้มเล้งแม่ดูดดูสิแม่ถ้านั่งดูดอายคนไหม
อืม
ต่อไปไปต้มเล้งเนี่ยดูความเปื่อย
เออไป ซดดิ ยกขึ้นมาซดหน่อยนะ
ชิ้นเบลเริ่มเลยนะของมันนะ
ใช่
หกสิบเก้าบาทมั้ง ไม่แพงหรอก
หกสิบกว่าบาทกินได้ นี่เราบอกตรงนู้นซื้อข้าวมันมากินจะซื้อต้มเล้งมากิน
อืม เอาได้เลย อร่อย
อืม
แซ่บเลย
อ่า
ต่อไป
อืม
กะเพรา
เป่าถาดเป่าถาด
กะเพราถาด เจ็ดสิบเก้าบาทเป็นกะเพรา
กะเพราถาด อืม
ไข่เยี่ยวม้าแล้วก็มีฮอทดอก
อืม
แล้วก็มี ไข่ดาว
ไข่ดาว
อันนี้มันเป็น accessory ที่เขาให้อยู่แล้วไข่ดาวกับไอเนี่ย
อืม
กับกับฮอทดอก
อันนี้เท่าไหร่นะเจ็ดเจ็ดสิบเท่าไหร่เจ็ดสิบเก้าบาท
แต่เจ็ดสิบเก้าบาท
คือก็ไม่แพงนะกินนะ
อยากกินอยากกินไข่เยี่ยวม้ากะเพราไข่เยี่ยวม้า Tops
อืม
อืม ดี
แม่แม่กินอะไรละ อืม
อร่อย
อร่อยนะไม่ว่าอร่อยละ
ชิมข้าวซอยเนื้อหน่อย
โอ้
อืม อร่อย อืมสูตรลำปาง
เอาแม่ชิมหน่อยแม่ชิมหน่อย
อร่อยเหรอ
อืม
นี่จากละจากลำปางเลยนะ ร้านอะไรนะแม่แม่มีแม่มี่เมื่อกี้
โอ้ นุ่มมากเลย
นะจุ๋มเมื่อกี้ชื่อร้านอะไรแม่มี่เหรอ
แม่มี่ลำปาง
อืม
อืมอร่อยนะ
น้ำแกงก็อร่อยนะ
อืมอืมไม่เคยกินเดียวอร่อยดีอะ
เหมือนเพื่อนมี คนใต้ให้คนใต้กินข้าวซอยเอ้ยกินข้าวซอย
อืม
ขณะนี้คุณกำลังรับชมจุ๋มเอ๋และแม่ผัว
อืม
เช็คอินความอร่อยที่ Tops ชั้น บี ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ถูกไหม
อย่าไปซื้อที่สุพรรณ